ผมเป็นหมอพืชแตงโมและพืชทุกชนิดเปรียบเสมือนผมก็เป็นเหมือนญาติของผู้ปลูกแต่ก็เป็นบางเฉพาะบุคคลที่ทุกคนล้มเหลวในการทำเกษตรและไม่กล้าที่จะทำไม่กล้าจะลงทุนเพราะทุกคนติดคำว่ากลัว ทุกคนจะเสพติดกับคำว่ากลัวที่จะได้รับความสำเร็จในการปลูกแตงโมแต่ละครั้ง ทุกคนจะมีแต่ความกลัวลังเลสับสนตัดสินไปก่อนในอนาคตทั้งๆที่ยังไม่ลงมือปลูกแสดงว่าคุณนั้น ไม่มีความศรัทธาในตัวท่านเอง จะเอาแต่พูดแต่พูดโน้มน้าวให้ผู้คนนั้นอยู่ข้างตัวเองเพียงเพราะคำว่ากลัวที่จะลงมือทำ ถ้าคุณอยากสำเร็จคุณก็ต้องลงมือทำ ถ้าคุณบอกว่าคุณเคยปลูกแล้วคุณล้มเหลว คุณก็ต้องยอมรับความล้มเหลวได้ด้วยเช่นกัน และคุณก็ต้องยอมรับความสำเร็จได้เช่นกัน แต่ถ้าคุณอ่อนแอคุณไม่มีความกล้า มีแต่ไปฟังเขามา คุณก็จะไม่มีความสำเร็จในชีวิตได้หรอกสักเรื่องเพราะคุณไม่เคยศรัทธาตัวฉันเองและสิ่งที่ควรเชื่อว่าสิ่งนั้นที่คุณจะไปลงทุนและเสียเวลาด้วยจะประสบความสำเร็จคุณก็จะได้แค่คิดเพียงเท่านั้น ใครระมาถามหมอนั่นนี่โรคเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ป้องกันรักษายังไง หมอไม่ชอบคนน้ำลาย แล้วหมอไม่ชอบคนที่ล้มเหลวมาบอกคนอื่นให้ล้มเหลวตาม คุณน่ะเลิกพูดและคุณลงมือทำไปกับผอมาจากกลัวอะไรกับความสำเร็จหรือจะหลบซ่อนหาพรรคพวกเพื่อให้ล้มเหลวแบบตัวเองห้าห้าห้าที่นี่ไม่ใช่ผมคือแดนอีสานการทำเกษตรหมอพืชแตงหมูที่เก่งที่สุดในประเทศตอนนี้และดูแลประเทศลาวและกัมพูชานี่ก็คงเพียงพอสำหรับพวกคุณที่อ่านผมสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อยากประสบความสำเร็จ แอดไลน์ ศูนย์ หก ห้า สี่ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม สินค้าจัดส่งทั่วประเทศและสินค้าส่งประเทศลาวและกัมพูชาทำไมผมจะทำไม่ได้เมื่อผมก็เป็นคนเหมือนคุณผู้ถูกต้องไหมชัดเจนพอนะ